ครับมาเบิงบรรยากาศนะครับ ใน งาน สังฆทานวัดบ้านโอดเด้อครับ เบิงบรรยากาศข้างนอกกันครับตอนนี้เพิ่นกำลังแจกโรงทานอยู่ ศาลาก็น้อยโพดครับประชาชนก็หลายครับก็เลยมานั่งอยู่ข้างนอกข้างเต็นท์เด้อครับเด้อ นะที่มองไกลๆหมดนะครับมองคนแจกโรงทานครับผม ประชาชนก็เข้ามา บริจาคสมทบนะครับ มาหลายหมู่บ้านครับ เพิ่นใส่ซองหลายหมู่บ้านครับ เพิ่นสิผลัดเปลี่ยนกันเด้อครับเด้อในช่วงออกพรรษาเนี่ยครับ ครับ ไปวัดนี้เดี๋ยวก็ไปวัดนั่นครับเพิ่นจะกำหนดการครับเฉพาะในช่วงออกพรรษาครับเทศกาล ครับ ครับ นี่ครับบรรยากาศภายในศาลาเด้อครับเนี่ย ลานหลังครับศาลาบ่ใหญ่ครับ ศาลาหลังบ่ใหญ่เพิ่นก็ได้ ประชาชนก็ได้ออกมา นั่งอยู่ข้างนอกครับ เต็มเบิดครับศาลา อ่า สวัสดีครับ ครับ <laughs> ใช่ ครับ
ต่อนะคะก็ตอนนี้
<laughs> เนี่ย
ผู้ใหญ่บ้านนะคะได้เชิญไว้นะคะคุณแม่ ได้เชิญไว้ตั้งแต่ ไปคุยเรื่อง ฝายนะคะที่ว่า ของงบประมาณจากกรมชลประทานนะคะมาลงบ้านกระบือนะคะเพื่อ
นี่ด้านนอกก็ยังมีประชาชนครับ
จะทำพนังกั้นน้ำนะคะแล้วก็ฝายเปิดปิดนะคะที่บ้านกระบือ
เข้ามา
เผื่อว่า เกิดน้ำท่วมอีกนะคะก็ ของงบประมาณไว้แล้วนะคะ แปดสิบกว่าล้านนะคะจากกรมชลประทาน
บรรยากาศ มาหลายหมู่บ้านครับหลายตำบลครับผม
คาดว่าจะเอาเข้างบประมาณปีหกเก้านะคะก็
เป็นประเพณีทางนี้ครับผม
คุณพ่อได้ช่วยช่วยประสานกับกรมชลประทานไว้นะคะเขาก็มาสำรวจแล้วนะคะ
ช่วงออกพรรษานี่เพิ่นจะ จัดงานสังฆทานนะครับประจำหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านแต่ละวัดเด้อครับ
เผื่อน้ำจะไม่ท่วมนา อยู่นะคะ
เพิ่นก็สิมีการ
แต่ก็วันนี้นะคะดีใจนะคะได้เห็น
เรียนเชิญเนาะครับเนาะ
คุณ
ไปนิมนต์พระ
ยายนะคะแม่แม่นานาทุกคนนะคะ
วัดอื่นนะครับ ใน ตำบลในอำเภอเนี่ยครับมา
ปีอื่นๆปีต่อๆไปก็ขอได้เห็นเหมือนเดิมนะคะห้ามหนีกันไปไหนนะคะ
ร่วมงานสังฆทานครับ แต่ละหมู่บ้านก็
ก็คุณพ่อไม่ได้มาด้วยนะคะวันนี้
สิมีญาติญาติโยมเนาะครับเนาะพุทธศาสนิกชนนะครับ
ฝากความคิดถึงนะคะมาถึงทุกคนนะคะ
มา ร่วมทำบุญครับสังฆทานนะครับ
ค่ะก็
นี่ครับพามาเยือนบรรยากาศครับ
คุณพ่ออีกคนนึงนะคะนายกนะคะ นายกรักษานะคะมีแต่พ่อพ่อนะคะเป็นนายกเรานะคะ ก็ นะคะก็ส่วนเรื่องงานนะคะ งบประมาณงบประมาณจากอบจนะคะ ลงการทำงานอยู่ท่าสองกับมีท่านนายกอาทิตย์นะคะท่านนายอาทิตย์นะคะคอย เอาของเข้าอำเภอนะคะของจากเข้าท่าสองนะคะก็ขอบคุณทางอบจ
นี่ก็คือบรรยากาศภายในวัด โดยทั่วไปครับ
ท่าเมืองด้วยนะคะก็
พุทธศาสนิกชนก็กำลังทยอยเข้ามาก็มีครับ
สุดท้ายนี้นะคะ
ตอนนี้พระเพิ่นไก่
ขอให้ทุกคนนะคะ
ที่ชั้นเขาแล้วครับ
มีแต่ความสุขนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะอายุยืนยาว
เพิ่นก็ กำลังสิกล่าวคำถวายสังฆทานเด้อครับ เดี๋ยวคลิปหน้าทนายก็สิไปถ่ายตอนเพิ่น
ยืนนานนะคะไม่มา มากับพ่อ
ถวายสังฆทาน
แต่สุขภาพแข็งแรงกับพ่อนะคะอย่าเข้าโรงพยาบาลบ่อยนะคะก็
นะครับ เป็นสังฆทานแบบ ร่วมครับผม
ร่ำรวยกันทุกคนนะคะแล้วก็พูดถึงก็ได้ฝึกน้ำถึงของอำเภอเราด้วยนะคะ
เป็นมหาสังฆทานครับเพราะว่าประชาชนหลายบ้านนะครับหลายวัดก็มาร่วมอยู่นี่ครับ
แล้วก็ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
เป็นประเพณี แต่ละปีช่วงเข้าพรรษาครับ ทั้งภาคอีสานทั้งจังหวัดอุบลครับเพิ่นจะ จัดงานถวายสังฆทานนะครับ
เอาพี่น้องครับ
เป็นบุญใหญ่
ขอเสียงปรบมือให้ลูก
สวัสดีครับ
ครับ
พ่อกับสองทนายพากินพาเที่ยวเด้อครับผม
นมัสการพระคุณเจ้านะครับทุกรูป นะครับ
มื้อนี้ก็พามาชมบรรยากาศภายในศาลาการประเรียน
เรียนท่านสจ นะครับท่านสจออย
วัดบันโอด
นะครับท่านนายกนะครับองค์การบริหารส่วน
อำเภอดอนมดแดงจังหวัดอุบลราชธานีครับ งานสังฆทานประจำปี
ตำบลท่าเมืองนะครับท่านอาทิตย์คณพันธ์นะครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่วงเข้าพรรษาครับ
ท่าน
ในวันที่ สิบแปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
นายกเราแดงนะครับ
ด้วยครับเด้อ
ท่านกำนันท่าเมือง
บรรยากาศครับ
สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลแล้วก็ท่านกำนัน
งานสังฆทาน
ผู้ใหญ่บ้านแพทย์สารวัตรแล้วก็ผู้ช่วยนะครับที่ได้มาร่วมบุญ นะครับในวันนี้นะครับรวมทั้งพ่อแม่พี่น้อง นะครับ ที่อยู่ในตำบลท่าเมืองก็ดีนะครับที่มาจากต่างอำเภอก็ดีวันนี้ทราบว่ามี มาจากทางตาลสุมมาจากทางตะการนะครับแล้วก็ มาจากตำบลอื่นๆนะครับซึ่ง ไม่ได้มาจากตำบลท่าเมืองเพียงอย่างเดียว อันนั้นก็แสดงว่า งานบุญในวันนี้นะครับ ก็เป็นงานบุญใหญ่นะครับแล้วก็เป็น วัดแรกนะครับที่เราได้มาร่วมทำบุญ นะครับทำกุศลนะครับร่วมกันนะครับเขาเรียกทำบุญร่วมชาตินะครับ วันนี้ใน การเข้าพรรษาก็เป็นวัดแรกของท่าเมืองนะครับก็รู้สึก ยินดีนะครับเป็นอย่างยิ่งที่ ได้มานะครับงานนะครับแล้วก็มาร่วมทำบุญนะครับกับทุกท่านในวันนี้ ก็อย่างที่ท่านนายกท่านนายกท่าเมืองว่านะครับ ตรงนี้ก็ถือว่า พวกเราเนี่ยมา ร่วมบุญนะครับร่วมกุศล ร่วมกันนะครับก็ถือว่า เรานั้นเป็นผู้มีบุญนะครับแล้วก็บุญกุศลวันนี้ก็คงต้องส่งผลให้กับพวกเราทุกคนเนี่ยได้มีความสุข นะครับแล้วก็นั่นแสดงให้เห็นว่าอย่างอย่างผมที่ท่านนายกบอกว่าผมเป็นคนภาคกลางนะครับคนอยุธยาก็มาวันนี้ ก็รู้สึกเห็นถึงความสมัครสมานสามัคคีนะครับของคนในพื้นที่นะครับ ก็เรียกว่าทางภาคอีสานแล้วกันนะครับเพราะว่าวันนี้จะบอกว่าเฉพาะคนท่าเมืองเท่านั้นก็คงไม่ใช่นะครับเพราะว่างานบุญเนี่ยถือว่า เป็นงาน
ถ่ายคลิปนะครับ
ที่พวกเราทุกคนเนี่ยให้ความสำคัญนะครับคนเราเนี่ยนะครับถ้ามีชีวิตอย่างมีความสุขได้ก็ต้องทำบุญนะครับคนที่เสียชีวิตแล้วส่วนใหญ่คนไทยมักจะบอกว่าหมดบุญ นะครับเพราะนั้นเป็นการต่อบุญเป็นการทำบุญทำกุศลแล้วได้เราได้มาอยู่ร่วมกันเนี่ยก็ทำให้เราได้มารู้จักได้มาเห็นหน้าค่าตาแล้วก็มาอยู่ร่วมกันได้มาพูดคุยนะครับพบปะร่วมกันก็ถือว่าเป็นความสมานสามัคคีนะครับของคนในพื้นที่ แล้วก็มาได้ทราบข้อมูลข่าวสารนะครับจากท่านนายกนะครับว่าจากท่านสอว่าเราจะมีงบประมาณนะครับที่มาลงในพื้นที่เพื่อแก้ไขปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้อง จะได้ทราบตรงกันนะครับสำหรับอำเภอนะครับมีปัญหาสิ่งใดนะครับที่ทางอำเภอที่จะดำเนินการให้ท่านได้เช่นติดขัดเรื่องอะไรเนี่ยนะครับทางอำเภอก็ทำงานคู่ขนานกับทางท่านนายกท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านเหมือนกันนะครับอย่างปีนี้นะครับในส่วนของอำเภอนะครับ ที่ได้รับรางวัล ชนะเลิศนะครับการประกวด นะครับ แห่เทียนของจังหวัดอุบลนะครับ ซึ่งเป็นงานใหญ่นะครับก็ถือว่าเป็นงานระดับประเทศนะครับปีนี้ก็ทำให้อำเภอเรานะครับได้รับรางวัลชนะเลิศก็เพราะความร่วมมือของพ่อแม่พี่น้องนะครับชาวอำเภอดอนมดแดงทุกท่านรวมทั้งได้รับความสนับสนุนนะครับจาก ท่านนายกนะครับทุกแห่งนะครับรวมทั้งท่านนายกทั้งสองท่านที่ไปอยู่ที่หน้าที่นี้นะครับอย่างปีที่แล้วนะครับที่เราได้รับรางวัลที่หนึ่งเนี่ยงบประมาณเราก็ ท่านสนับสนุนมาปีที่ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับที่ทำแล้วได้รับรางวัลเนี่ย เราได้รับสนับสนุนจากอบต สามหมื่นห้าพัน แต่ปีนี้ท่านก็เห็นความสำคัญว่าเราจะรักษาแชมป์ได้ยังไงนะครับท่านนายกทั้งสองท่านก็สนับสนุนอำเภอเพิ่มนะครับจาก สามหมื่นห้าพัน เป็น ห้าหมื่น นะครับก็ขอให้ทุกท่านได้ปรบมือนะครับเจ้าของงบประมาณนะครับท่านนายกท่าเมืองกับท่านนายกเหล่าแดงก็อำเภอก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ปีหน้าก็จะรักษาแชมป์แล้วก็นำความสุขนะครับมาให้พ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอดอนมดแดงนะครับเหมือนเดิมนะครับแล้วเราก็ จะเน้นนะครับในเรื่องความรักความสามัคคีนะครับของคนในชุมชนนะครับเป็นหลักนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกตำบลนะครับรวมทั้ง ที่มาจากท่าเมืองนะครับวันนี้เนี่ยเป็นเจ้าของพื้นที่ท่าเมืองนะครับท่านที่ไปร่วมขบวนแห่นะครับไปร่วมเดิน ทางอำเภอก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านมาอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยเฉพาะทาง ท่าน ทางอบตทางกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับที่ไปร่วมขบวนแห่นะครับในวันนั้นก็อำเภอก็ต้องขอขอบคุณนะครับในส่วนงานต่างๆนะครับที่ทางอำเภอนะครับ จะสามารถดำเนินการได้นะครับก็คงต้อง ช่วยนะครับเหลือกันต่อไปนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของภัยพิบัตินะครับในเรื่องของภัยพิบัติในส่วนของ น้ำท่วมนะครับอุทกภัยนะครับอันนี้ก็ ทางท่านอบตนะครับทางท่าเมืองท่านนายกท่านก็ดูแลอย่างดีท่านสจก็ก็ดูแลอย่างดีนะครับเพราะว่าท่านก็ของงบประมาณในระยะยาวให้แล้วนะครับสำหรับปีนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าไม่น่าจะท่วม นะครับแต่ว่าอันนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับภัยธรรมชาติเราอาจจะ ป้องกันไม่ได้นะครับเพียงแต่ว่าเราก็ต้องอยู่กับมันได้นะครับแล้วก็บริหารจัดการมันได้อะไรที่จะช่วยได้ให้ดีขึ้นนะครับอย่างที่ท่านสจหรือทางท่านนายกได้บอกไปแล้วนะครับก็จะทำคู่ขนานกันไปนะครับท้ายนี้ก็คงคิดว่าใกล้ถึงเวลาแล้วนะครับก็ก็ต้องขอให้อวยพรนะครับขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องนะครับที่มาวันนี้นะครับขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับคิดสิ่งใดนะครับก็ขอให้สมความปรารถนามุ่งมั่นทุกประการนะครับหวยแทงก็ขอให้ถูกทุกงวดนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบพระคุณท่านนายอำเภอดอนมดแดงนะครับท่าน อนุพันธ์ยุวรรณบุญนะครับ
พระพุทธเจ้าของศาสนานะครับซึ่งตอนนี้ก็ช่วยเหลือ ท่านผู้มีเกียรตินะครับนายกท่านนายอำเภอแล้วแต่ไปยังองค์การบริหารส่วนตำบลท่าเรือ ท่านนี้นะท่าน วสันต์เกตแก้วนะครับผู้ใหญ่องค์การบริหารส่วนตำบลเราแดงนะครับมีนะครับมาร่วมบุญ มหาสังฆทานนะครับวัดบ้านโอดนะครับ ทีมงาน ขอเรียนเรียนเชิญนะครับท่านวสันต์ เป็นยังไงนะครับพี่น้องนะครับให้ท่านมาร่วมเป็นเจ้าภาพในบุญมหาสังฆทานในวันนี้ เรียนเชิญครับ ครับในส่วนของพ่อแม่พี่น้องนะครับที่มีเตรียมเตรียมบ่ว่าจะเป็น ของหวานขนมขนมกับนำมาแจกจ่าย
เพิ่นว่าบุญบุญนี่คือความดีอันยิ่งใหญ่ผู้ใดทำผู้นั้นได้ผู้ใดขาดท่านอย่าหวังเพิ่นว่าไผมีใจต่อตั้งตกแต่งสังฆทานบ่ว่าข้าวหรือหวานบ่ว่าเข้มหรือสม
แจกของท่านครับแจกโรงท่านครับ
บุญสีผ้าเฮ้ามุมวัฏวนพ้นจากฟังนี่ละพานเป็นทีตั้งสีผ้าซ่อนบ่จอยผมมีปัจจัยแล้วจังน้อมพร้อมทำกระทำเพียร
บรรยากาศการแจก
บาปและเวรบ่มาเบียนแต่ว่าบุญสิหนุนเพิ่ม
แจกของท่านครับ มันนี่สังฆทานเพิ่นกำลังแจกของท่านครับ
ไผผู้พากันเริ่มเสริมสตาให้กล้าแก่นี่ละเด้อโยมพอ
หลังจากถวาย สังฆทานถวายให้แก่พระนะครับ
นี่ละเด้อโยมแม่
ถวายเพลพระนะครับสังฆทานนะครับ
บาปบ่สูนบุญแลนส่วนควรสิแย่งแต่งเอา
แล้วมาแจกทานญาติโยมอีกครับผม
ขั้นบ่ได้หมู่เจ้าเติมเติมความหวัง
อ่าเด็กหน่อยกำลังเดินแจกแจกของท่านเด้อครับ
ศูนย์ร่วมสงกับคงพังสีบ่ยั่งยื่นย้อน พ่อว่าโยมปลายปวดอวยป้อนท่านปัจจัยผู้ละหน่อยผู้ละเล็กละหน่อยพ่อได้ดอกตืมกันเด้อพี่น้องเอ่ยกราบนมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูงครับเรียนท่าน นายอำเภอครับท่านนายกอาทิตย์ท่านกำนันตลอดจนพ่อแม่พี่น้องครับ ครับขอบคุณหลายๆครับที่เพิ่นได้ ให้โอกาสและกันได้ เชิญมาร่วมบุญท่านนี้ครับครับขอบพระคุณอย่างเหลือล้นที่เพิ่นยืนไม่ให้เว้าใส่บ่หวงไม่เอาไว้ใจเพิ่นนั่นจังแม่นดีเพิ่นว่าตัวกับผมมามื้อนี้ก็ย้อนว่ามีศรัทธานำปัจจัยกองบุญมาร่วมงานวันนี้หาแนวดีมาเว้าเอาผลงานมาเสริมส่งถึงองค์อินอยู่สันฟ้าเทวดาทวนทุกพระองค์เนาะพี่น้องเอ๋ยครับผมครับผม ขอมาประวัติเนาะครับเนาะผมคู่เฒ่าครับชื่อว่าคู่เฒ่านายกวสันต์เกตแก้ว คู่เฒ่าลูกชายผู้ใหญ่บันเดิมครับหลายคนก็สิฮู้จักครับหลายคนก็สิฮู้จักว่าผู้ใหญ่บันเดิมบรรทาศิลาแต่ว่าคู่มือนี่เพิ่นก็จากโลกเข้าไปแล้วครับขึ้นขึ้นไปอยู่เทิงสวรรค์พุ่นละครับผมคิดว่านะครับท่านว่าผู้ใหญ่บันเดิมบางทีจักเบิดครับผลฝากเซ่พุ่นละเนาะครับเนาะปักกะยาโพ้นเมืองครับเป็ดหน้าค่ายดอนหวายทั้งนี้ก็ย่างกระเดาทาเมืองโอดหน้าดี นะครับ
กำลังแจกของ
จักกันเบิดครับคุณพ่อผมผมก็เลยเป็นลูกชายเพิ่นครับก็เลยจะเลื่อนร้อยตามเพิ่นครับกับมากับพี่กับน้องเนี่ยแหละครับมาเฮ็ดซอยพี่ซอยน้อง
แจกทานอยู่เด้อครับ แจกโรงทานครับ ตอนนี้พระเพิ่นกสันเขา สันเพนอยู่ครับ
นะครับมาเฮ็ดซอยพี่ซอยน้อง
ถวายสังฆทานเรียบร้อยนะครับ
ก็ได้ เป็นคู่ครับลาออกจากคู่มาสมัครเป็นนายกครับ
ตอนนี้ก็ แจกของทานญาติโยมที่มาร่วมงานนะครับมาร่วมบุญสังฆทานวันนี้ครับ
มาสมัครเป็นนายกแต่ก่อนผมเป็นครูอยู่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์สามสิบสองครับเป็นโรงเรียนอยู่ประจำ
ครับ กำลังแจกเรื่อยๆครับ
นะครับ หลายคนก็เอาลูกหลานไปฝากอยู่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์สามสิบสองนะครับเมื่อนี้ก็ได้มาร่วมบุญพี่กายนี่ก็มากครับ
ศาลาบ่ใหญ่ครับศาลาหน่อยก็ได้แคบจักหน่อยครับผม
พี่กายนี่ก็มาพี่กายนี่ว่าอยู่ทั้งลุมนะครับพี่กายนี่รู้สึกว่าฝนสีตกนะพ่อครับพี่กายครับปีนี้ก็คือเก่าครับ
วัดบ่ใหญ่ครับแต่ว่าบ้านใหญ่อยู่แต่วัดบ่ใหญ่ปานใด
ก็ดีใจนะพี่น้องครับดีใจอันดับแรก
แต่ว่าวัดมีสองวัดครับ
ก็คือ
วัดนี้คือวัดบันโอดอีกวัดหนึงก็คือวัดแก่งซอยครับ
อำเภอดอนมดแดงครับพวกเคยได้รับรางวัลชนะเลิศต้นเที่ยงครับพอดีท่านนายอำเภอครับเพิ่นย้ายมาใหม่ครับเพิ่นกับผ้า อำเภอดอนมดแดงเข้า นำต้นเทียนเขาไปแข่งชนะเลิศครับขอขอบคุณเพิ่นอีกเทื่อนึงครับท่านนายอำเภอครับท่านนายอำเภอท่านเป็นคนอยุธยาภาคกลางนะครับนะครับเพิ่นมาปีนี้ปีหน้าเพิ่นก็เลยว่า สิเอาอีกรักษาแชมป์นะครับเสร็จแล้วก็เลยเพิ่นก็เลยว่าขอสนับสนุนจากทางอบต
รักษาแซว
ครับก็เรื่องอบตนะครับเอาใกล้ๆมาเนี่ยแหละครับ ผมกับท่านกันครับ การพัฒนาอำเภอดอนมดแดงการพัฒนาแต่ละตำบลทั้งสองตำบลเพราะว่า ตำบลท่าเมืองกับตำบลเราแดงทางบ้านกระบูนครับบ้านโบสถ์สิมีที เรื่องกันครับมีหยังกับปรึกษากันขอความมานอกันไปอนุเคราะห์กันมากครับครับดีแล้วครับท่านเลือกนายกถึงแล้วครับท่านอาทิตย์ธนาพัฒน์ครับพัฒนาหลายกว่าดอนมดแดงครับหลายกว่าผมอีกครับของเพิ่นเฮ็ดถนนเพิ่นมีไฟส่องสว่างนำทางของผมเฮ็ด บ่มีไฟเพราะว่าเป็นหยังบ่มีไฟเพิ่นเป็นทนายครับเพิ่นหูจักข้างนี้ที่ไรผมก็เลยบ่กล้านะเพิ่นกล้าหลายครับมีไฟไปเบิดครับว่าแต่ถนนเส้นใดเป็นคอนกรีตเพิ่นก็สิเอาไฟส่องสว่างไปนำนะครับนอกจากนั้นแล้วของท่านอาทิตย์เพิ่นมีระบบกระจายน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ผมก็ได้มาร่วมเปิดไปให้เพิ่นผลักดันให้นะครับตำบลท่าเมืองกับตำบลเราแดง
ครับสวัสดีครับ คือมืดตึบเหมือนกันนะ
ได้ถนนคอนกรีตบักหลายนึงครับ แต่ว่าสู่ทางเมืองเพิ่นว่าได้อีกครับเพิ่นได้สายเงาครับเพิ่นได้สายเงาหลายครับ ตรงเมืองท่านอาทิตย์นะครับเพิ่นเก่งหลายครับเพิ่นเก่งหลายในการประสานงานต่างๆผมได้หลายกว่าเพิ่นอยู่ครับ
เอา บรรยากาศแจกคลิปแจกอันนี้ต่อสันเอาครับ ครับ ลงทานเด้อพ่น น้ำ จักขนมมันแจกรอบนึงแล้วขนมก็ดี ตอนนี้มันแจกน้ำปะเนี่ย สังฆทานมันโอดครับปีนี้ นี่แหละผู้เจ้าของโรงทานเพิ่น <laughs> เอาเอายิ้มแน่สันยิ้มแน่เอา โอ้ โรงทานน้ำครับ น้ำ อัดลมเป๊ปซี่โค้ก อ่า
แต่จังว่าเดี๋ยวที่เอาไปคนกินนะเจ้ลูกเอ้ย เอามา กินน้ำแม่อยู่
เอาไม่ไพ่ล่ะโอ้ย
พวกนี่เจ้พวกนี่ไว้กันน้ำกินคือกัน
เอา เอาคือจังบอกว่ากินน้ำมายิบได้เด้อคือจังว่าบางหันเนี่ย
ไปอยู่ยิ้มไปจังไงจะหยิบเบิดมันหูมาที่ละบาท
นี่ <laughs> คือจังว่ายิบได้อีกหน่อยก็ใส่โดนเนี่ยหนอ
เยี่ยมแก้วแตกเยี่ยมจ้ะ บอกหลายเสียระวัง เบิดไปถึงเนี่ยแล้วมามามากินนี่มาลูกมาเบิด ตาเอาอยู่บ่ตาจะเอาน้ำอยู่บ่เอาน้ำอยู่ แตกแตกว่างั้น เบิดแต่คือเศร้าบาทเบิดแต่คือจบบาทสองหัว